มข ok mm. ้ากระเซ็นเดี๋ยวละทุกคนนี่ทุกคนน่ากินบ่ทุกคนนี่ทุกคนน่ากินบ่ไปเห็ดกินเบิ่งแล้วทุกคนแสบสิมกันเนาะอืมกระด่างแสบทุกคนหอมหอมข่าเนียวันหอมเนาะทุกคนเ้าวกระเไปกินกันเนาะทุกคน วันนี้ค่ะชิมเาเฮดหอมมกกันนะทุกคนอันนี้นึงคือจะไข่เนาะทุกคนหรือว่าหัวชิงไข่นะตัดรวมออกก่อนทุกคนมันแข็งสอยนะทุกคนสอยแบบสอยแบบบางๆนะ้างเนาะ ใส่ประมาณนนะสี่หนะัวทุกคนสี่ต้นนะข้อซอยมันเนาะทุกคนกเครื่องทำของมุขขาา้ขากนะ็คือพริมมคคกเนานะทุกคนพริกเขาเบื่อเนาะทุกคนเขาเบื่อฮาเอาเอาเขาซานเขาเนี้ยเอาไปแช่น้ำเออเขารู้เบื่อมุขข้าวชิมุกโขงไก่อะทุกคน อ,นนอันนี้ก็คือตะไคร้ที่เขาซอยตะไคร้ใส่ไปะเดืทุกคนอันนี้ก็คือไก่ต้องโครงไก่ต้องทุกคนที่เขาซับแบบเสียงดัง,งเลยกระเดื่อ,อก่อนอื่นเราก็สิต้มนี่ก่นนอนนะทุกคนเอาบริใส่หัวปีเด้อเพราะว่าเขาเห็ดกินเองนาทุกคนเอาแบบเห็ดแบบเอาเหนอ,นอนะเอะเลยเนาะใส่ต้นหอมพอ เราก็ตีต่ำกนนะทุกต่ำท do like so, ุกอย่างร่วมกันนะทุกคนแล้วก็ตต่ําปในมทุกคนปรมาณนีเนาะตำมันได้อีกทุกคนตำมันละเอียดประมาณนี้เนาะทุกคนล้วก็ตากใส่เลยเนาะ ตักใส่ไก่เขาเลยนะเราก็ใส่หอมไปเลยนะทุกคนทุกคนก็นกับใส่ัวกปีก๊กอะไรใส่กระรมก็ได้แรนะฮะโบมา มาใส่เบิร์ทุกคนเราจเทำประมาณนี้ก่อนเอากระชีมมาปุ่มกันเนาะทุกคนแบบนี้เนาะเอาก็ะชีมมาปุ่มกันเนาะทุกคนเอากระชีใส่แตงหัวทุกคนกากอาเรด้วยเอากระกาเอาไปกันเลย ไอ้เกือกทุกคนสูตรกะเดี๋ยวนะไอ้คือน้ำกระเด็นทุกคนคือว่าน้ำตาลกะคือจัง <c oughs> เสร็จแล้วค่ะ <c oughs> ทางห่อค่ะการ่ะนะทุกคนาห่อของเราก็ง่ายมากทุกคนไพี่ห่อแวทุกคนไม่ต้องหน่อยหรอก 一的。嗯 ตอนเนี้ยหอกาับชิ้นมหนึ่งก็นก่นา,า,า,าทุกคนอมกโมกเหากับประมาณหามกเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้ยนะอือแล้วฮะมาเบิ่งตอนมันชุกเนาะทุกคนว่ามันสีน่ากินแบบมันสีหอมขนาดใดเนาะอ๋อมือสั่นทุกคนหิวเขาโมกหอกับเสร็จแล้วเนาะทุกคนนี่ทุกคนมากินบ่ทุกคนนี่ทุกคนมากินบ่ เห็ดกินเบิงแล้วทุกคนแสบชิมกันเนาะหืมกระด้างแสบทุกคนหอมๆขาเนี้ยอ่อนห่อนานะทุกคนเ้ากสิปกินกันเนาะทุกคน